ทำอะไรคะหม่าม้า
โอ้ป๊าดูสิเด็กๆอ่ะทำตรงนี้เลอะเทอะเปื้อนไปหมดเลยเล่นอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ ตรงนี้เราใช้ถ่ายงานเยอะด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ มากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันนี้มามานัดช่างมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเนรมิตผนังตรงนี้นะคะให้สวยงามขึ้นเลยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะทำยังไงให้มันสวยงามขึ้นมาได้เนาะ
โอเคค่ะ
เสียดายผนังสวยๆดูสิ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่แหละค่ะช่างจากสยามวอลนะคะที่เขาจะมาทำผนัง3
สวัสดีครับ
มิติให้บ้านเราค่ะ
โอ้สามมิติเลยเหรอะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
ใช่แล้วเชิญเลยค่ะ
ยินดีรับใช้ครับ
ทำไง บริเวณนี้ครับสีเขียวเนี่ยครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นลายอะไรนะ
ลาย
ลายพิกเซล
พิกเซลใช่ใช่
มาแล้วเราทำที่เดียวเหรอคะ
เราทำตรงนี้ห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นฉากที่เราถ่ายรีวิวเยอะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็เราจะทำในห้องนอนค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูในห้องนอน
ตอนนี้ ห้องนอนด้วยนะคะ
ห้องนอนเนี่ยจะเห็นว่า
เพิ่ง มันว่างมานานแล้วค่ะ
ใช่มันว่างมานานแล้วเราก็เลยจะตกแต่งช่วงบริเวณหัวเตียงนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเนาะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย
ตรงนี้ค่ะ อ๋อ จะสวยแค่ไหนนะคะ
จะเป็นแค่ เป็นยังไงค่ะ
โอ้โห
เป็นไงคะเป็นไงคะสวยไหมคะ
สวยอ่ะ
สวยงามอร่ามสีไหมคะ
นี่ค่ะ ผนัง3 มิติหรือผนัง 3D แบบใหม่ของบ้านเรานะคะสวยงามอร่ามสีมากเลย
อ๋อ มันนิ่มๆหรือมันแข็งนะลองดูดู
มันแข็งค่ะมันทนทานแต่ว่ามันเป็น้แบบว่าวัสดุแบบว่าคือโขกแล้วมันไม่เจ็บอ่ะไม่เหมือนกำแพงปูน
อ๋อแข็งนะคะโอ โอ้ย <laughs> ไหนมาม่าเอาหัวโขกดูสิ โอ้ย
โอ้ยเจ็บจริงด้วยแต่ว่ามันก็ไม่เจ็บ
ป้า ป้าไม่กลัวว่าหัวมาม่าเป็นไรป้ากลัวกำแพงพังค่ะ <laughs> ไม่ใช่
คือจะบอกว่าถ้าใครสนใจแบบนี้นะก็ง่ายเลยคือมันจะแก้ทั้งปัญหาแบบผนังที่มีรอยแตกร้าวทาสีไปก็ไม่หายใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ไม่เจ็บ
หรือเด็กๆบางทีแบบขีดเขียนเต็มไปหมดเงี้ยเราก็สามารถให้เขามาติดตั้งผนังสวยๆแบบนี้ได้เลยแต่ว่า
อืม ป้าชอบตรงที่ว่ามันทำให้กำแพงเนี่ยดูมิติมีมิติมากขึ้นเนาะโอเคหมดยังคะเนี่ย
ดูมีมิติใช่ค่ะมีสีสัน ยังเดี๋ยวเราก็มาดูห้องนอนดีกว่า
ไปดูห้องนอนด้วยค่ะมา
เราทำกัน 2D เลยเก๋ๆตามมาดูเร็วๆเร็ว
ด้วยค่ะ
นี่ป้าไปซื้อห้องกี่บาทมาเนี่ย
<laughs> อ๋ออันนี
นี่มันบ้านใหม่หรือบ้า
เนี่ย
้นอกจากคุณสมบัติเรื่องความสวยงามแล้วยังมีช่วยเรื่องอะไรอีกไหมคะ
นเก่าคะเนี่ย
กันเชื้อราค่ะคือสังเกตคือถ้าเราติดวอลเปเปอร์แบบสมัยเดิมๆนะคะมันก็จะมีแบบว่าติดไปนานๆมันจะมีเชื้อราขึ้นใช่ไหมคะ
อ๋อกันเชื้อราได้ด้วยเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะแบบว่าไม่เป็นค่ะแล้วก็ติดตั้งง่ายด้วย
ไม่ต้องกังวลเรื่องเชื้อรานะคะ อ่ะถ้าใครสนใจอยากจะซื้อทำไงคะ
ก็ติดต่อไปที่
ข้างล่างนี้เลยนะ
www.siamwall.com หรือไปดูรายละเอียดที่
เออ
description ได้เลยค่ะ
อ๋อตอนนี้เราห้องเราก็สวยงามอันนี้โขกเจ็บอ่ะอย่าไปโขกสิคะเอาไม่เจ็บเหรอคะก็ไม่ต้องไปหน้าไม่โขกก็ดีกว่านะคะเนี่ยโอเค
แต่ว่ามันโขกไม่เจ็บเลยนะ ไม่เจ็บ
แล้ว
โอเคค่ะงั้น
กำแพงพังไหม
วันนี้ไปก่อนดีกว่านะคะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย